ครับ วันนี้ทางผมนะครับ ก็จะมาขออนุญาตแนะนำนะครับ ในการเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ แล้วก็การดาวน์โหลดแคตตาล็อกของบริษัท Great Oriental นะครับ ว่า เราจะมีวิธีการนำข้อมูล ที่อยู่ในแคตตาล็อกที่อยู่ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับ ออกมาใช้ได้ยังไงนะครับ ก็จะมีวิธีการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ เราก็จะง่ายๆเลยก็พิมพ์หาเว็บไซต์ของบริษัทโดยการพิมพ์มาว่า G O นะครับ ก็จะขึ้นมา G O ก็จะเป็น gotrading นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ซึ่งเว็บไซต์ของเราก็จะชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท gotrading ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็จะเป็นชื่อบริษัทของเรานะครับ ก็รอดาวน์โหลดสักครู่ หลังจากที่เข้ามาในเว็บไซต์ของบริษัทแล้วเนี่ย มันก็จะมีหน้าตาของเว็บไซต์เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ในส่วนของเว็บไซต์เองเนี่ย มันก็จะมีประกอบไปในหลายส่วนนะครับ แต่ส่วนที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการดาวน์โหลดแคตตาล็อกนะครับใน Product Product ต่างๆ แต่ว่า Product ของ Great Oriental ก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Power Transmission ปั๊มวาล์วระบบบำบัดน้ำเสียต่างๆนะครับ พวก blower พวกพัดลม ระบบ Pneumatic Hydraulic นะครับ Conveyor Instrument หรืองาน Anti Pollution ต่างๆ Environment ต่างๆนะครับ ระบบ Automation งาน Project ต่างๆนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ทางผมเองจะขออนุญาตแนะนำการเข้าไปดาวน์โหลดแคตตาล็อกของ ปั๊มน้ำนะครับ ว่าจะมีวิธีการนำแคตตาล็อกออกมาใช้งานยังไงนะครับ ก็คลิกไปที่ปั๊มนะครับ หลังจากที่เข้ามา ในหน้าตาของในหน้าต่างของปั๊มน้ำแล้วเนี่ย หน้าตาของ หน้าตาของหน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ประเภทของปั๊มรูปร่างหน้าตาของปั๊มที่เรามีจำหน่ายในเว็บไซต์ใน ในบริษัทของเรานะครับ ว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง มีปั๊ม อะไรบ้างนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีการบอกว่าปั๊มเนี่ยมันก็จะแบ่งประเภทมีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นปั๊มที่ใช้ในอุตสาหกรรมทั่วไปปั๊มน้ำดีต่างๆนะครับ รวมถึงปั๊มที่ ใช้ในน้ำเสีย ในระบบบำบัดน้ำเสียต่างๆ process ปั๊มที่อยู่ในกระบวนการผลิตต่างๆนะครับ รวมถึงกระบวนระบบบำบัดน้ำเสียที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ งานวาล์วต่างๆที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำ การเข้าไปดาวน์โหลดแคตตาล็อกของ ปั๊มน้ำทั่วไปที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าต่างของปั๊มน้ำทั่วไปที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ หลังจากเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับในเว็บไซต์ในหน้าต่างนี้เนี่ยมันก็จะมี ปั๊มค่อนข้างหลากหลายประเภทนะครับ มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตแนะนำ ปั๊มยี่ห้อ จี เอส ดี นะครับ เป็นรุ่น จี พี เอส นะครับ ก็เป็นปั๊มหรือเป็นปั๊มหัวโป่งนั่นเองนะครับ ซึ่ง ปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของปั๊มที่เป็น compact ปั๊มนะครับ ก็คือตัวปั๊ม กับตัวมอเตอร์จะอยู่ด้วยกันเลยติดกันเลยนะครับ ก็เราก็คลิกเข้าไปใน รุ่นปั๊มตัวนี้เลยนะครับ หลังจากเราเข้ามา หน้าต่างของปั๊ม จี พี เอส แล้วนะครับ ในส่วนแรกก็คือจะเป็นรูปเป็นเรื่องเป็นรูปภาพนะครับ ว่าปั๊มตัวนี้มีลักษณะหน้าตายังไงนะครับ แล้วเราก็จะโอเวอร์วิวให้ฟังว่าปั๊มตัวนี้เนี่ย ใช้กับ งานประเภทไหน เป็นปั๊มแบบไหนนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ สองคือเรื่องของสเปคนะครับ สเปคก็จะเป็นการ พูดคร่าวๆว่ามัน มันมันอยู่ใน range ไหนนะครับ อย่างเช่นหน้าแปลนเป็นหน้าแปลนกี่มิลลิเมตร ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามร้อย นะครับ flow rate ที่เท่าไหร่นะครับ สองถึงเก้าร้อย นะครับ head สิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบหก เมตรนะครับ power motor อยู่ที่กี่กิโลวัตต์นะครับ speed ที่เท่าไหร่นะครับ material เป็นอะไร temperature เท่าไหร่นะครับ ที่สามารถรับได้นะครับ นี่ก็จะเป็น scope คร่าวๆ เป็นสเปคคร่าวๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการดาวน์โหลดนะครับ การดาวน์โหลดก็คือ แคตตาล็อกตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดออกมาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ เราสามารถที่จะนำมาใช้ งานดูสเปคต่างๆได้นะครับ มันจะมีความละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่เราคลิกดาวน์โหลดแล้วเนี่ย มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะคลิก เข้าไปนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตาของแคตตาล็อกก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในตัวในในส่วนของรุ่นอื่นๆก็จะเป็นหน้าตาที่จะแตกต่างกันออกไปตามโมเดลตามรุ่นนั้นๆนะครับ เราเราก็เลื่อนลงมานะครับ ในส่วนแรกของแคตตาล็อกตัวนี้เนี่ยนะครับผมอนุญาตแนะนำเป็นเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะในการเข้ามาเลือกเข้ามาดูนะครับ การ การใช้งานนะครับว่ามันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างในแคตตาล็อกหนึ่งฉบับนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เราก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของปั๊มว่าหน้าตาของปั๊มตัวนี้เป็นยังไงเนาะนะครับแอปพลิเคชันที่นำไปใช้งานนะครับ นำไปใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับ มีแอปพลิเคชันยังไงนะครับ น้ำต้องเป็นน้ำอะไรนะครับ เหมาะกับประเภทไหนนะครับ ลักษณะของ ซีลต่างๆ bearing ต่างๆนะครับ ส่วนที่สองคือ feature นะครับ feature ก็คือ เหมือนเป็นการใช้งานนะครับ ที่เหมาะสม structure ต่างๆนะครับ ส่วนที่สามก็คือ construction นะครับ construction ก็คือโครงสร้างของปั๊มนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ shaft แกนเพลาเรื่องของ casting เป็นวัสดุอะไรนะครับ ใบพัดเป็นลักษณะเป็นวัสดุอะไรนะครับ ต่างๆนะครับ ว่าแต่ละส่วนจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง material เป็นอะไรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ type description นะครับ ก็คือนะครับในในปั๊มแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีชื่อโมเดลที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งมันจะมีรหัสรหัสโมเดลที่ที่จะเป็นความหมายของมันอยู่ว่าแต่ละตัวมันคืออะไรนะครับ อย่างเช่น G G ก็คือ cocktail ปั๊ม นะครับ ก็คือเป็นปั๊ม หอยโข่งนะครับสามก็คือเป็นสามเฟสนะครับสิบก็คือ power นะครับหนึ่งร้อยก็คือ อ่า suction diameter นะครับ ก็คือทางดูดกี่มิลลิเมตรนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของการ ดูเรื่องของชาร์ตนะครับ ว่าชาร์ตตัวนี้เนี่ย ที่ flow เท่าไหร่ head เท่าไหร่ เราจะไปเหมาะสม เลือกเป็นรุ่นไหนเนี่ยครับ ก็ ตรงนี้ก็เราสามารถดูคร่าวๆได้นะครับ ว่า flow ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เท่าไหร่ head ที่เท่าไหร่เนี่ยเราก็เลือกรุ่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอง pole สี่ pole แล้วก็จะมีลักษณะการเลือกที่เหมือนกันนะครับ ก็คือ flow head นะครับ เป็นสิ่งที่คล้องจองกันนะครับ ในการเลือกรุ่นนะครับ ถัดมานะครับ หลังจากที่เรารู้รุ่นแล้วเนี่ยนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนเนี่ย เราก็สามารถมาดูในตรงพารามิเตอร์ได้นะครับ ว่ารุ่นนั้นเนี่ย flow กับ head ที่มันแท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น รุ่น สามศูนย์สองห้า อ่า speed ที่ สองพันเก้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เนี่ย capacity อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ head ที่เท่าไหร่นะครับ efficiency ได้เท่าไหร่นะครับ ต้องใช้มอเตอร์ กี่กิโลวัตต์หรือกี่แรงนะครับ diameter ท่อทางดูดเท่าไหร่ น้ำหนัก น้ำหนักที่กี่กิโลอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพารามิเตอร์คร่าวๆของรุ่นที่เราเลือกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอง pole นะครับสี่ pole นะครับ มันก็จะมีลักษณะการดูที่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพารามิเตอร์ในการ การเข้ามาดูนะครับ แต่ถ้าหากทางลูกค้าไม่มั่นใจเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามมาทางฝ่ายขายของของบริษัทกิโลเทนได้ครับว่าเราเลือกถูกต้องไหมหรือว่ามันจำเป็นต้องใช้เลือกเป็นรุ่นไหนไหมเป็นพิเศษไหมอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ ปรึกษาสอบถามทางฝ่ายขายได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ dimension นะครับ dimension ก็จะบอกถึงเรื่องของขนาดสเปคของปั๊มมอเตอร์ตัวนั้นนะครับ ก็คือรุ่นนี้จะเป็นเป็น compact ปั๊มนะครับก็จะประกอบไปด้วยปั๊มกับมอเตอร์ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ หน้าแปลนเท่าไหร่ ก็ตามรุ่นได้เลยนะครับ ก็จะมีระบุชัดเจนว่าแต่ละส่วนเนี่ย จะต้องมีขนาดที่เท่าไหร่เป็น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหน่วยที่เป็นมิลลิเมตรนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอง pole หรือสี่ pole ก็จะมีลักษณะการดูของ dimension ที่เหมือนกันนะครับ ลักษณะการติดตั้งที่ถูกต้องที่ที่เราแนะนำนะครับ ว่าต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่ที่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งาน pressure gauge ต่างๆ งานวาล์วต่างๆ การติดตั้งที่เหมาะสมต่างๆ ของปั๊มรุ่นนี้นะครับเนี่ยที่เราสามารถแนะนำให้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดลูกค้าไม่มั่นใจเรื่องของการติดตั้งก็สามารถที่จะสอบถามไปยังฝ่ายขายของบริษัทเจโรนเจนได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเข้ามาดูแคตตาล็อกคร่าวๆนะครับ ในส่วนของแคตตาล็อกตัวนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ โดยที่กดตรงลูกศรคว่ำลงตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ โหลดแล้วก็หาเพื่อที่จะเก็บว่าเราจะไปจัดเก็บตรงไหนนะครับ นี่ก็จะเก็บไว้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับว่า แคตตาล็อกที่เราดาวน์โหลดเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานไปประยุกต์ใช้งานสำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ในเรื่องของสเปคต่างๆ เรื่องของ curve ต่างๆ ก็ก็สามารถที่จะนำข้อมูลตัวนี้มาใช้งานได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ทางผมก็หวังว่าการการเข้ามา เยี่ยมชมเว็บไซต์ หรือว่าการนำแคตตาล็อกของบริษัทนำไปใช้เนี่ย ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการนำมาใช้งานได้จริงนะครับ เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ศึกษา ข้อมูลสเปคต่างๆของ product ของเราได้นะครับได้ได้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางเกมเจนก็ขอขอบคุณ ลูกค้าแล้วก็ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ